ก็ก่อนอื่นเลยตรงนี้ลูกค้าท่านเนี่ยค่ะก็เป็นลูกค้าที่เราดูแลกันมาในระยะหนึ่งแล้วค่ะก็ แต่ต้องเรียนแจ้งว่าจริงๆลูกค้าท่านนี้มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะกับทางกรุงไทยแอคซ่า ค่ะแต่ว่าตรงเนี้ย เขามีแบบเรื่องการเคลมเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยค่อยโอเคแต่เราก็ทำการดูแล กับทางลูกค้ามาโดยตลอดค่ะในส่วนของที่ว่าเรื่องการการเคลมที่ที่ไม่ดีในตรงนี้ก็คือในตัวกรณีแบบเกิดขึ้นกับทางครอบครัว เคสที่ว่าเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีตัวนั้นนะคะเป็นเคสที่เรามาดูแลต่อให้ใช่ค่ะแล้วเราก็ทำการดูแลตรงนี้ support ดูแลให้มาโดยตลอดค่ะ สำหรับลูกค้าเคสนี้อะค่ะที่ว่าไปนำเสนอตัว Life Ready อะค่ะจะมี ตัวลดหย่อนภาษีด้วยอะไรเงี้ยเราก็เคยแบบไปดูแลเขามาอยู่โดยตลอดอะไม่ว่าจะเป็นในตัวของประกันสุขภาพก็ดีหรืออะไรก็ดีอะค่ะแล้วก็ลูกค้ารายนี้เคยทำตัว สิบสอง พี แอล กับทางเราไปด้วยก็เคยนำเสนอตัวอื่นไปให้เขาดูมาในระยะหนึ่งแล้วอะค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่ายังไม่ตอบโจทย์เพราะว่าในตัวส่วนตรงนี้ยังไม่ได้มีในตัว ของการส่งที่มันสั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้การคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะต้องดูว่า เขาจะได้ประโยชน์ประมาณไหนบ้างนะคะแล้วก็เราก็เลยได้นำเห็นว่าเออมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราก็เลยได้นำตัวเนี้ยไปนำเสนอให้เพราะว่านินเห็นว่าไอตัว Life Ready ตัวเนี้ยมันส่งสั้นซึ่งลูกค้าท่านเนี้ยเขาชอบอะไรที่มันต้องส่งสั้นแล้วก็มีผลตอบแทนที่จะต้องให้กับทางเขาด้วยนะคะ ก็ได้ทำการบ้านได้ดูว่าเอาตัว Life Ready หก ตัวเนี้ยไปให้กับทางลูกค้าดู ซึ่งตัว Life Ready หก เนี่ยมันเป็นตัวที่ส่งสั้นค่ะแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่อนข้างสูงได้ทุนการคุ้มครองค่อนข้างสูงแต่ตรงนี้นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าค่ะอ่าเรามีตัว Life Ready หก เนี่ยไปให้ดูแล้วแต่เราได้ติดตัว Life Ready สิบสอง มาให้ดูด้วยเนื่องจากว่าตัว Life Ready สิบสอง ตัวนี้เลยอะค่ะ พอเรามาเทียบกันให้ดูเนี่ยผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับแล้วจริงๆเนี่ยผลตอบแทนเนี่ย เขาได้ที่เยอะกว่าเพราะตอนนี้จริงๆลูกค้าอายุเพียงแค่ สี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองค่ะแต่ว่า นิมมองว่าถ้าเกิดว่าเขาส่งในตัวตัวนี้ให้มันยืดระยะเวลาไปอีกเนี่ย ผลตอบแทนที่เขาได้รับออกมาเนี่ยมันค่อนข้างจะ ได้คุ้มกว่าเราได้ชี้ให้ลูกค้าเห็นเลยอะค่ะว่าในตัวส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเขาส่งในยืดตัวนี้ไปอีกระยะหนึ่งเนี่ยเขาได้ทุนที่มันเพิ่มมากกว่าและจุดคุ้มทุนที่เขาจะได้ต่างๆเลยอะค่ะเหมือนกับเขาต้องการเกษียณอายุตัวเองพออายุหกสิบเนี่ยถ้าเขาออกเนี่ยเขาก็จะได้ทั้งทุนการคุ้มครองที่สูงแล้วก็ เขาเอาไปลดหย่อนภาษีได้ในระยะเวลาที่มันยาวมากขึ้นด้วยถึงสิบสองปี ลูกค้าให้เราเทียบเลยค่ะ เอาของตารางอีกค่ายหนึ่งมาให้เทียบกันเลย คือเขาจะมีเป็นจ่ายแบบ เงินก้อนอ่ารายเดือนให้ด้วยก็ตาม แต่ของเราอ่ะพอเราเทียบคิดให้แล้วอะค่ะ ยังไงของเราเนี่ยก็ได้ทุนการคุ้มครองที่สูงกว่า และเมื่ออายุเท่ากันนะคะ เราเอาออกมาเนี่ย เราก็ได้เป็นเงินก้อน พอคิดแล้วมากกว่าสำหรับตัวนี้พอลูกค้าได้ได้เทียบดูอะค่ะ เขาก็ได้ทำการ ทำการบ้านเนาะเขาก็เอาไปดูอยู่ได้ประมาณสักสองวัน เขาก็ได้ให้คำตอบมาตรงนี้ดูว่าเอาเป็นตัว Life Ready สิบสอง เพราะว่าในตัวส่วนตรงนี้พออายุ หกสิบอะค่ะ เขาได้ทุนการคุ้มครองอ่าตรงนี้เขาได้ทุนการคุ้มครองถึง สิบสาม ล้านมาแล้ว แล้วก็ถ้าอายุ หกสิบ เขาได้นำตัวนี้ออกมาค่ะ ก็ได้กำไรผลตอบแทนเนาะ ถ้าเกิดเขาได้อีกประมาณล้านกว่าบาทเลยทีเดียว ใช่ค่ะ ก็สำหรับตัวนี้เลยจริงๆนินต้องบอกว่าในการที่นินดูแลลูกค้ารายนี้ค่ะ ก็คือสิ่งสำคัญเลยก็คือดูแลด้วยความจริงใจ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่ตรงนี้ค่ะ นินอยากจะบอกว่า เรามีความจริงใจและเราได้เข้าไปหาลูกค้า เราดูแลเขาอย่างสม่ำเสมอค่ะ วันหนึ่งอ่ะเขาจะต้องพร้อมที่ให้เราดูแลอย่างแน่นอน และสิ่งสำคัญเลยตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าความจริงใจในที่นี้ก็คือทั้งจริงใจในตัวการดูแลด้วย แล้วก็จริงใจที่จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับเขาสำหรับตัวนี้เลยอะค่ะ นินจริงใจโดยที่ว่านำตัว Life Ready ไปให้กับทางลูกค้าดูและบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวเปิดใหม่นะ และอยากให้เป็นคนแรกที่ให้นินได้ดูแลผลิตภัณฑ์ใหม่ตรงนี้ด้วย แล้วคือนินยังไงก็จะอยู่เคียงข้างกับลูกค้าตลอดอะค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ย มันเหมือนกับว่าในตัวส่วนตรงนี้เราดูแลเขามาโดยตลอดจนเขาได้เห็นแล้วว่าเรามีความจริงใจที่จะดูแลเขาจริงๆ คือไม่ทอดทิ้งเขาอะถึงแม้กระทั่งตอนที่เขาเจอปัญหามาก็ตาม เราก็ที่จะต้องก้าวข้ามในตัวส่วนตรงนี้ ไปด้วย การดูแลและความจริงใจ ใช่ค่ะ ก็อยากให้กำลังใจว่าอย่าท้อนะคะ เพราะว่าในตัวเนี้ยมันเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ย จะสร้างจะสร้างกำลังใจและสร้างพลังไปได้ค่ะ เพราะว่า ลูกค้าค่ะ เขาก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นครอบครัวของเรา พอเราได้ดูแลเขาจริงๆแล้วอ่ะเขาจะไม่ได้ปรึกษาเราแค่เรื่องงานด้วยสำหรับตัวนี้เขาก็คือไว้ใจและให้เราอยากให้เราดูแล ใช่ค่ะ